ฝึกเล่นดนตรีเพราะวันนี้ฉันมีบาง
โอ้ยมันจะแตกยัง โอ้ยเสีย ยังมันยังไม่แตก โอ้ยมึงดูกัน มันเป็นจวน โอเค เปิดมาจากหัวมึง
เหล้าขาวเขาโหดมากๆเมาจริงตอนนี้ยังแบบว่าตึบๆอยู่ในหัวเลย
เมาเหล้าขาว ถ้าใครยังไม่ดู EP ที่2ก็ไปดูได้นะครับ หรือว่า EP แรกไอ้เดี๋ยวมันซัดไปจักโบก
สาม
3 โบกเป็นเฮลบอยไปเลยเฮียนั่งตาแดงไปเลยนะครับอันนี้หลับเพิ่งตื่น อันนี้ไอ้ดิวกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นนักแดง จะรอดจะรอด
เหมือนทุกคนยกเว้นตัวเอง
เดี๋ยวมาดูว่าความเหมือนจะรอดของดิวจะขนาดไหนนะครับผม
ใช่
แย่ แล้วก็ถึงขั้นตอนของการใส่หน้าม้าครับ
ทุกอย่างจะจบที่หน้าม้าตอนนี้ก็ยังเป็นเดียวโอฮาน่าอยู่แต่พอใส่หน้าม้าก็จะกลายเป็นพี่ดองแดง
โอเค จึง
อันนี้จะใส่ฮะ
ใส่เลย1 2 3ตึง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแต่งตัวใส่เสื้อสีชัดเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาลายย่ายอยากมาเฮ็ดข้าวให้พีโอฮาน่า
เหี้ย มึงเหมือนข้างหวานใจมากกว่า
เออว่ะ
เออ
แต่
เป๊ะ
เป๊ะโอ้ยอย่างกับตัวจริง ค่าตัวถูกกว่านะครับครึ่งหนึ่ง
เอ้ยถูกรับงานซะแล้วไอ้สัส
เผื่อได้แสดงหนังกับเขาบ้าง
โอเค นี่แหละนี่แหละ
คือเดินไปหาพี่วุฒิไปหาพี่วุฒิ
เออ
ไปหาพี่วุฒิ
ดังแน่ ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
ไปหาพี่วุฒิห้องข้าง
โอเคโอเคไปดู reaction กันครับผม
เปิดน้ำเน่
เปิดน้ำแน่ครับดองแดงมาครับ ดองแดงมา
สวัสดีครับ
เฮ้ยจะรอดอ้าวจะรอดดี
สวัสดีครับ
จะรอดมา
โอ้ยมาแต่ไซส์นี่บอกไอ้
โอ้มาแต่กรุงเทพครับ มาแต่รังสิตครับ
ศรีสะเกษดีๆต้อนรับด้วยครับ
โอ้จะรอดมาต้อนรับเองเลยเว้ย
กินอย่างเงี้ยครับเนี่ย
จะพาไปกินเหล้าขาวครับ
อ๋อ
ไปจวด1 ชั่วโมงเจอน้ำกันข้างล่างนะ
10 นาทีไอ้สัตว์สายแล้ว
จักเมือ
10 นาที
โอเคจักเมือเดี๋ยวเราสิไปพบไปเจอกันข้างล่าง
จักเหมือมันมื้อนี้พรุ่งนี้
อ๋อ โอเคมื้อนี้
มื้อนี้คือมื้อนี้วันนี้
โอเคไปหาคงเจอ สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับมาใส่
สวัสดีครับโอ
ดองแดงครับด้องแดงครับ
ย สิส่วนคงจือไปกินปลาข้อน้ำกันน่ะ
หัวปะคอ
หัวปลาข้อแย้หัวปลาข้อแย้
หัวประคอ หัวประคอ ไอ้ยี่มีแย่เลย ไป20 นาที10 นาทีลงล่างครับผมโอเคเจอกันครับ เจอเด็กเรียนอื่นครับ ตึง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 
เด็กบ้านไหน
อุตสาหกรรมการต่อเรือ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งเฮ้ยเด็กเที่ยว บอแมนเด็กอีสานเนี่ย
บ่แม่นได้อีสานมาอยู่กาลังเรามาอยู่ศรีสะเกษเราต้องว่าวอีสานแนมแน่
บอแมน แล้วก็อีสานจักเถือจักแมนนะเนาะเนี่ยเนาะเฮ้ย
แมนแมนแมน แมนอีหลีเราสิไปซุ่มปาร์ตี้
มุมบัตตี้
หาเส้นล่างหาตองแดง
แมนบ่นี่
อีกให้คนหลายๆ ไอ้ห่า คิดว่ารอลิงเป็นหอหีบบนแค่ ก็เกลือแม่งเรียกว่าเกียร์เลยไอ้ขึ้นผับนี่คือผับเคลื่อนที่ของเรา มุ่งหน้าสู่เหมือนเดิมครับผมเหมือน EP ที่2นะครับผมที่จุดปาร์ตี้นะครับผมไปดูว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับพวกเราโอฮาน่านะครับ
ซุ้มเจ้าตามสบายด้วยครับนะคิดว่ายุบานนะ ครับยุบาน
ผมจะเห็นอีกคนนึงอ่ะวันนี้ตอนช่วงกลางวันผมเห็นอีกคนนึงนะหน้าคล้ายๆกันเลยอ๋อคนนี้ตัวจริงใช่ไหมครับ
บอแมนบอแมนตัวจริงครับวันนี้ตัวจริงครับ
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะ
น้องโด่งครับ
แล้วยิ้มยังเหมือนน่ะ บ้าไปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวหลังมาแล้วต้อนรับเจะหลังกันมา
อันนี้เพื่อน
เพื่อน
มูนี่มู ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน
ต้องได้ ครบหมดแล้ว
สนิทกัน
เฮ้ยถ้ามานี่แอบเหมือนเลยนะพี่ ถ้ามาเนี่ย
เล่นหนังนี่เล่นด้วยกันเลยนี่ไทยบ้านนี่
พูดอีสานนี่พูดได้ชัดเจน
ชัดเจนแมน
100%
ลอยเลย
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะพี่
เมื่อกี้บอกว่าชัดเจนแหมนเมื่อกี้
ชัดเจนแหมน ชัดเจนแหมน
เป็นฮิปฮอปไปหน่อยอีสานฮิปฮอปไปหน่อย
สีสวย
เอ้ฮะ
เต็มที่ด้วยครับมือนี่คอยซีเลียงเจ้าเอง เต็มที่ด้วยครับคิดว่าอยู่
รำคาญสำเนียงมึง
คิดว่าอยู่บ้านนะครับ
สำเนียงเหมือนประมาณไปหาเรื่องใครก็ไม่มีใครโกรธเลยพี่ สำเนียงดูน่ารัก
เป็นแบบ
จากผู้เชี่ยวชาญ
อีสานน่ารำคาญนะกู พูดไม่เป็นรู้สึกจะพูด แสบบอยมิน แสบอยู่เด้โอ้ยแสบคักหลายแต่เป็นแต่สับคักแท้
ครับผมเป็นจะซับคักแท้ เป็นจะสับแล้วไหน
บาทเดียว
3 บาท
เดี๋ยว
เอามึงอ่ะ
คนทั้งบ้านหิวข้าวแล้วไอ้สัตว์ขนาดนี้
อันนี้ป้ากับข้าวเป็นอย่างงี้
โอเคสวยดี
เหมือนเรากินข้าวกันไม่อิ่มเลย
โดนด่ากลับยังไม่ได้
เราก็พูดไม่ค่อยเก่ง อยากจะเขียนเป็นเพลง
เอาดิเอาดิ
ก็เล่นดนตรีไม่เป็นให้ทำไง ฝึกเล่นดนตรีเพราะวันนี้ฉันมีบางอย่างจะบอกเธอ เมาฝันละเมอมีแต่เธอทั้งวัน สี่ห้องหัวใจ หากเธอได้ฟังเพลงนี้ จงรู้ไว้
ไกลใจไว้
ทั้งเบิดสี่ห้องหัวใจ
โอ้ยกินง่าย
เบียร์หี
กินง่าย
เดี๋ยวก็ล่วงเธอคนเดียว
ฮีตา ฮีตา
ไปติดไอ้ดิว
เพลงมันก็ดูเถื่อนไปเลยนะพี่ ดูมันดูเถื่อนไปเลยอะ
เพลงของมันดีๆอยู่แล้ว
จะให้หมามันกัด เหี้ยโคตรเถื่อนเลย
และเข้าสู่ช่วงเฮฮาล้อมวง อีกแล้วใน EP ที่ 3 EP ที่ 1 กับ EP ที่ 2 นี่เราเล่นกันไปแบบว่าไอ้ดิว เข้ากล้องหน่อย
ดิวมึงก็มา
ดู
จะรอด
เพื่อนผมยังครับเพื่อนผม
สำเนียงมึงแปลกๆว่ะ
เต็มที่อะเต็มที่มือนี้นะ
พยายาม วันนี้จะเป็นเกมทดสอบความกล้าของแต่ละคน เราจะมีวงกลมให้1วงตรงกลางวงจะเป็นลูกโป่ง ลูกโป่งจะสูบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใครที่ออกมานอกวงโดนทำโทษทำโทษเราง่ายๆผมเอาแป้งทาหน้าจบ สร้างวงมาทอนไปสร้างวงหน่อย กลมๆกลมๆประมาณ
แป้งนะครับ
ซื้อผ่านศูนย์กลางประมาณเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่ง
แต่งตัวเหมือนพิธีกรทีวี
คน
ทีมเฮ้าไพ่สิไปแข่งนี่ทีมเฮ้าไพ่สิไปแข่ง
พูดเก่งซะด้วย
พูดไม่ได้แล้วก็พูดเก่งนะ พูดไม่ได้มีแต่พูดเก่ง
เมตรคูณเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งทุกคน
จะได้ทำไหมจะได้เล่นปะ จะได้เล่นไหมจริงๆเนี่ยทำเกือบสวยอยู่แล้วเนี่ย เดียวโอ้โหลบไปเลย
ฝ่ายความเครียดเลยเขาไม่ต้องลบเติมไป
จำให้ทำทำไม
ฝ่ายอาร์ตเครียด เฮ้ยคนรู้วงเวียนไหนสัตว์ เราลองมายืนก่อนเราลองยืนก่อน
มันเล็กไปพี่
ใช่ไหม
ได้อยู่
ไม่เล็กนะแบบนี้เราลูกโป่งจะได้เป็นเบียด
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค เอาแล้วมา
กูลูกโป่งเป็นตะยานแท้
แล้วก็พูดเก่งขยันพูด
เกลียดสำเนียงเกลียดสำเนียง
ไอ้อาม มึงไม่ให้ดิวพูดหน่อยวะ
พูดว่าอะไร
พูดอะไรก็ได้ นี่ไอ้ดิวนี่ไง
อ๋อไอ้ดิวลองข่มทีมข้างๆดิ
เอ้ยมึงไม่สู้ทีมกูหรอกว่ะมึงไม่สู้ทีมกูหรอกว่ะ
เนี่ยไอ้ดิวก็แปลกๆแอกโยไป
ใครไปย่านใครไปย่านกูไปย่านดอก
มีดอกด้วย มีดอกด้วย
เก่ามากเลย
คิดถึงไหนจังเลยคิดถึงไหนจังเลย
เมียเขา
ฟังพวกมึงอ่ะเดียวกับมูกูบอ
No problem
รายการที่อะไรเนี่ย
เป็นสำเนียงท่าตีที่โคตรดูน่ารัก แบบไม่รู้สึกโกรธ
อ่ะโอเคล้อมวงครับ เดี๋ยวจะมีโกโปรตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะเปิดแล้วนะเปิดนะทีมงานครับใครออกนอกวงแจ้งนะครับ
หน่วยใหญ่พร้อมนะ
ไปนะ3 2 1
มันเชื่อมันเร็วจังพี่
โอ้ยเหี้ย โอ้ยอย่าเตะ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 ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยทำไมมันไม่กลางอ่ะ
เนี่ยแหละเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยมันแตก
อยู่เฉยอยู่เฉยกัน
โอ้ยมันใหญ่อย่างวะเหี้ย
ใครออกนอกวงใครออกนอกวง
อย่าจับหัว
โอ้ยเสีย
มันยังไม่แตก
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยลูกมันเข้าเครื่องตัวคนแล้วไอ้สัส ก็เข้าไว้ก็เข้าไว้ก็เข้าไว้ เฮ้ยแต่ตอนสะดุ้งมีใครออก
ไอ้ดูดินี่ไง
ไง
ไอ้ไม่อยู่หลัง
อะไรอ่ะ ไง
ไม่กติกาคืออะไรอ่ะ ไม่ก็แตกแล้วก็จบไม่ใช่เหรอ
ไม่มันต้องอยู่ให้จนแตกเลย
เอาใหม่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 
ไม่รู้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 
แตกแห้งป่าวะ
โอเค
แล้วไง
โอเค
อย่าเคลียร์อย่าเคลียร์อย่าเคลียร์ปล่อยมันปล่อยมัน
ตรงนู้นตรงนู้น โอเคปล่อย
ตรงอะไรตรงกูล่ะ
ปล่อยมันมาไอ้ป้องเขามีอีกป้องเขามีอีกไอ้เหี้ยเหยียบบง ไม่ใช่ตีเขามา มันเหยียบบง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์เหี้ยแล้วมึงกูเล่นเกมเสร็จไอ้สัตว์ ควายเอ้ย
โอ้ยเหี้ยโอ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 ้ยตายตายกูว่าตาย กูว่าตาย
ครึ่งตัวคนแล้วไอ้สัตว์
อ้าวใครอยู่หน้าวงมั่ง
มึงไม่ได้เข้ามาเลย
ไอ้ดิวไอ้ป้องไอ้ดิวพี่
โดนแล้วโดนแล้วตามกติกาคุณ
โอเค เฮ้ยก็ถือว่ามันระเบิดพอดีระเบิดพอดี
ขาหนึ่งอยู่ขาหนึ่ง
นะ
พี่โดนครึ่งนึง
ก็ถือว่าเป็นเกมสามัคคีแล้วกัน จบกันไปไม่ต้องมีใครโดน
ไม่พี่เราโดนทุกคนเลยดีกว่า
เอาแป้งมาทานั่งดีนะ
แต่อะไรกันเอง
มายืนเรียงแถวแถวตอนเรียงหนึ่ง
แต่ผมเป็นคนเสียสละทางให้ทุกคนเองครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่เป็นคนทายทุกคนใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนจะเป็นคนทายพี่ ตามนั้นตามนั้น
เนี่ยอาบน้ำอ่ะ อาบน้ำแบบหอม
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
เขาตาอะไรพี่
แล้วก็ยิ้มไม่ได้แล้วฟันเหลืองเลยนะ
น่ารักน่ารัก
หน่อย น่ารักกุ๊กกิ๊บมึงดูเลย
มันเป็นจวน
ของนี้ลงเลยเลย
นิดนิดพอพี่นิดนิดพอ
นิดนิดพอนิดนิดพอ
แขนครับแขน
เชื่อกูว่าทำไม่เยอะเชื่อกู
ไม่ทาแขนว่ะ
ไม่เดี๋ยวต่อไปหน้าครับหน้า
ไหนมึงบอกทาแป้งนิดหน่อย
อุ้ยขำไปก่อนปล่อยเขาขำไปก่อน
น่ารักเลย
หลังมันกับเพื่อนกูมาโดนเนี่ยเพื่อน
นี่ ที่รักมาที่ชังนี่หว่า
เห็นไหมเสียหลัง
กูขอส่งกับเพื่อนแบบมัน
เดี๋ยวมันเป็น
รับด้วยละม่อมด้วยละม่อมด้วย
เดี๋ยวมันไม่จบในไม้เดียว
เอาหน้าแล้ว
ไปโดนอะไรมาพี่
ไม่รู้จริงเหรอ
น่ารัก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 
เปลืองอ่ะ
โอ้โหยังเปลืองอ่ะโซน
เนี่ยแค่ตรงนี้ครึ่งกระปุกนะพี่
เล่นคอด้วย
อุ้ยน่ารักน่ารักพี่
ประสิทธิโชค ประสิทธิโชค
เดี๋ยวผมจะแบบปุ๊บนะพี่หลับตานะ
โอเค
หลับตานะพี่1 2 3หลับตาพี่
สงกรานต์อินเดีย
สงกรานต์อินเดีย
เพื่อนผมจะไปทำเยอะก็ไม่อันนี้หรอกเราก็ธรรมดา
เสยด้วยเสยด้วยเสยเข้าไป
อะไรติดจมูกมึงเนี่ย เนี่ยชอบทำน้องพี่
เอาก็ยืมมาเขายืมมายืมมา
เอาเก้าอี้มา
สำหรับ EP นี้เรียบร้อยครับผม
พี่อย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผม พี่จะทำเพื่อนผมทำผมดีกว่าพี่
รักด้วย
อ๋อจะเทเข้าไปในหำให้กูอาบน้ำยากๆ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่
นิดหน่อย
แม่มึงไป
ระเบิดระเทิงนี่
เขาตู้พี่อย่าเพิ่งสิ
เพิ่งสิ
หายใจไม่ออก
โอเค
น้ำมัน เฮ้ยคนเท่มาดูดิ
เอาแล้ว โอเคนี่ความสนุกของเฮฮาร่วมวงนะครับผมเดี๋ยวไปดูปาร์ตี้กันต่อนะฮะ เดี๋ยวก่อนก่อนไปปาร์ตี้ผมมีอะไรมอบให้ด้วย อันนี้เป็นของที่ระลึกของโอฮาน่าครับผมที่มาเยี่ยมเยียน
รับมอบรับมอบล้าง
เอาดูแป้งอยู่ในตา
เอาน้ำก่อนแล้วจะมองเห็นเนี่ยมันคืออะไร
เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างให้เพื่อนผมนะ
ล้างหน้าให้เพื่อนก่อนล้างหน้าให้เพื่อนก่อนโอ้ยไม่ได้
อันนี้ครับเป็นของที่ระลึกของโอฮาน่าครับผม
เดี๋ยวนี้โอน่าหันมามอบถุงให้แล้วเหรอ
ข้างในของข้างใน
ขอบคุณครับ
เขาไม่ยังมาให้เพื่อนไปให้มือหน่อย
โอเคไปดูปาร์ตี้กันต่อ
ครับอุ้ยอุ้ย
จะเป็นงามแต่น้อนาง อยู่เมืองกรุงตัวเล็กเอวบางกลัวปลิวตามไปกับสายลม โอ้โอละนอ เด้อนางเด้อ
สิ่งที่ฉันไม่เคยรักเธอเพราะมีสิ่งที่ฉันรักมันสุดหัวใจ คือการสอดคุยเข้าไป ในรูหีเธอ คือการสอดคุยเข้าไป ในรูหีเธอ เพลงส้นตีน เพลงส้นตีนจริงๆ
เดี๋ยวนิ้วเลยนิ้วเลยแต่ว่าเขาก็ชอบอันนี้ด้วย โอ้ยพริกเผ็ดเลย เป็นพริกปลอมเป็นพริก mock up มันอะ
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เนี่ย
โอ้โหอร่อยจัด
ออบจัดจัด
วัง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 
แฮมเบอร์เกอร์
มันมีความมันของแมลงแล้วก็มีรสชาติของเลที่มันแบบว่า
ถูกต้องครับ มีอยู่2วัตถุดิบครับ
นี่ผมไม่ดูเลยเนี่ยว่าวัตถุดิบคืออะไรบ้างอ่ะแต่ผมแบบ
ได้เลย
ได้เลยอ่ะผมชิมแล้วผมก็รู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้าง
ยอดเลย
OHANA.